ได้ดีทำได้ตามคำสั่งจริงๆครับสำหรับเพชรละพา
เป็นผู้พิชิตความเจ็บปวดไปแล้วครับเอกมงคลวันนี้โดนเยอะแต่ว่ายังกัดฟันสู้กับรุ่นพี่ได้วงในเอาตีเข่ามีแข้งนี่ครับวงในเสียบแล้วก็คาไว้ด้วยเพียลี
ครับเรียกว่าเอาเปรียบหรือเปล่าครับอย่างนี้เพราะว่าวงนอกก็เตะต่อยเขาอย่างเดียววงในนี่ยังแทงเข่าแล้วก็คาไว้ด้วยครับเอาละครับแต่ตอนนี้ทางด้านของเอกมงคลพยายามเบียดพยายามปล้ำแล้วครับแล้วก็เริ่มจะทำได้ดีแล้วครับตอนนี้
อย่าลืมนะครับฝ่ายแดงจอมพลิกล็อกมาเอกมงคลเอกมงคลตอนนี้
ยืนรับเยอะๆนี่ไม่ดีนะครับอาวุธมวย
โอ้โหตอนนี้มารุ่นพี่เปิดเกม เปิดเกมโหดเลยเอา
วงในเวลาตีก็ตีเห็นนะครับเพราะว่ารูปร่างใหญ่กว่าเอาแล้วครับตอนนี้เพชรละพาโดนไปชุดนี้โอ้โห เรียบร้อยเรียบร้อยหรือเปล่าไม่ไหวครับนี่แหละครับต้านความสดไม่อยู่จริงๆครับสำหรับทางด้านของ
เดียวครับ
เข้ามาเข้ามา ยังครับจะเชียร์ ศักดิ์มงคลก็ต้องใจเย็นหน่อยแหมนักมวยที่ชื่อศักดิ์มงคลนี่ประเภทสูงยาวด้วยกันทั้งนั้นนะในอดีต
สูงทุกคนอาจารย์ศักดิ์มงคลนี่สูงทุกคน
<laughs> ทุก ใช่ เหมือนเป็นต้นแบบแหละใครชื่อศักดิ์มงคลนี่จะต้องประเภทสูงยาวอ้าวอ้าวอ้าวลงลงแล้วครับเรียบร้อยโอ้โห เรียบร้อยเลยครับ
แล้วถ้า
ไม่รู้จะรอดไหมแล้ว
อาจารย์ถ้าน็อกยกนี้นะครับมาแล้วแตงโม เอ็ม สิบหก นะครับ เพิ่มความสนุกความมันความเร้าใจให้กับแฟนศึกเจ้ามวยไทยโดนไปแล้วหนึ่งนับสองหมื่นนะครับถ้าน็อกยกนี้ศักดิ์มงคลถ้าน็อกยกนี้สองหมื่น เอาละครับ ศักดิ์มงคลนั้น ถ้าชนะวันนี้เป็นแชมป์เส้นที่สองนะครับในรอบสองเดือนเอาละครับโดนชุดใหญ่แล้วลนเลยครับ ไปแล้วครับ โดนศอกนั่นแหละครับโอ้โห จากนั้น
ปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีเสมอมา ชมยกต่อไปครับ
ก่อนที่จะชมยกที่สองนะครับศึกเพชรหนุ่มน้อยนัดปฐมฤกษ์นะครับอังคารที่สิบเก้ากรกฎาคมนี้ที่สนามมวยเวทีมวยลุมพินีไปดูชูเจริญกับฤทธิ์เทวดาครับแล้วก็นนทกิจ ชิงแชมป์กับราฟี่ราฟี่นักมวยไทยชาวฝรั่งเศสนะครับเคยมาขึ้นเวทีในรายการศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยอย่างนี้ครับตอนนี้เป็นแชมป์เป็นมวยดังไปแล้วอาจารย์
ก็ก็เก่งครับเขาฉายแววเก่งตั้งแต่ชกมวยรอบแล้วล่ะครับเอามาดู ยกนี้ยกที่สองครับโอ้โหคู่ที่สี่ยังยังมันอยู่โอ้โหเยอะมาประกายเพชรโนนแดงยิมครับนักชกจากบุรีรัมย์น้ำเงินเพชรแสนเหลี่ยมเดอะเบสมวยไทยอ้าวมาจากสกลนครตอนนี้ตั้งรับครับหมวกกันน็อกอย่าหล่นนะอย่าหล่นนะ โอ้โหแกมาดุจริงๆครับ
น่าสนใจอาจารย์
เออประกายเพชร
น็อกหรือไม่น็อกนับหรือไม่นับเพราะว่าประกายเพชรต่อยที่นี่
ครับ
ต่อยที่นี่สองครั้งน็อกสองครั้งเลยนะครับแล้วน็อกยกสองกับน็อกยกสามนะครับ
อ้าว จะทำสถิติแฮตทริกหรือเปล่าไม่น่าจะรอดแล้วครับยางหน้ายางหน้าขาหน้าโอ้โหเอาตั้งรับอย่างเดียวกรรมการโอ้โห
เอาละครับถ้าน็อกยกนี้นะครับมีรางวัลพิเศษให้จากมาเลแตงโม เอ็ม สิบหก อีกสองหมื่น
อีกสองหมื่นเมื่อกี้นี้ก็รับไปแล้วอ้าวมา โอ้โหกรรมการธินกรณ พัทลุงแกก็เล็งแล้วละครับ ยังเอาขยับหน่อยต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เพชรแสนเหลี่ยม แต่ตั้งรับอย่างเดียวไม่ได้ รับมีจะเจ็บนะ
โอ้
ถ้ามีโต้เออ
แล้วเวลายังเหลือเยอะด้วยอาจารย์เวลายังเหลือเยอะด้วยต้องเสริมใยเหล็กแล้วนะครับ
มีโต้ถ้ามีโต้บ้างยังมีโอกาส อย่างนี้ตั้งรับตั้งรับอย่างเดียวมันมันเจ็บก็เจ็บเรียบร้อยอย่างนี้ไม่ไหวแล้วครับ กรรมการธินกรนับต่อไหมไม่เอาแล้วไม่นับแล้วใกล้ตรงนี้แล้วล่ะครับ โอ้โหแกมาดุจริงๆนักมวยคนนี้
นั่นแหละครับ โอ้โห
คิดถึงโตโยต้าคิดถึงเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับเอาละครับบนเวที
นี่นี่ถือว่าอยู่ไม่ไกลกันนะฮะ
อ่าพูดง่ายๆว่าเด็กถิ่นแล้วครับ
ครับ
มาดูครับนอกกับในครับ กองหนองยา
เดิมครับสิงห์มาวิน
อ่า โดนเตะขาไปหนึ่งทีครับ โดนอีกทีหนึ่งครับนี่ครับพอมาแล้วมาเป็นชุดครับก้องหนองยางโอ้โห แม่แกหวังจะเช็คบินเลยครับ
เวทีนี้แกจ้องแล้วจ้องอีกครับ กะเช็คบินเหมือนกันครับบนล่าง บนนี่ต่อยซ้ายต่อยขวาล่างก็มีจ่อยางครับ
แต่ว่าเข้าหลวมครับโดนปัดล้มลงไป เอาพยายามจะขวาคอครับ แต่ว่าก้องหนองยางก็รู้ทันแล้วครับโอ้โหแกแก้เกมมาเป็นอย่างดีครับ ชุดใหญ่ครับ พยัคฆ์ดำเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้
อ้าวเหมือนจะมีอาการครับโดนชุดนี้ครับ ตอนนี้คอหายไปแล้วโดนแล้วย้ำแล้ว
โอ้ย กรรมการกรรมการจ้องนะครับ
โอ้
โอ้
ไม่น่าไหวแล้วครับแบบนี้
กรรมการนี่ใจเพชรจริงๆนะกรรมการ
ยังไงครับสุดท้ายครับโอ้ต้องโบกมือยุติการชกครับอันนั้นครับ
โอ้
ดูครับดูครับชุดนี้ครับชุดนี้นี่โอ้
นี่ครับ คือก็ต้องบอกว่ารับเยอะมาตั้งแต่ยกแรกแล้วนะฮะยกแรกนี่โดนหมัดยกที่สองก็มาโดนแข้งโอ้โหดูครับ
นี่ไม่ใช่เทรนเนอร์นะฮะนี่เหมือนซ้อมกระทุ้งเข่าอยู่ที่ค่ายเลยครับ
ครับ คือเข่านี่ไม่มีนวมหุ้มนะฮะเข่านี่กระดูกนะครับดูครับ กระทุ้งเข้าไปแต่ละดอกนี่โอ้โห
โอ้นี่
แกก็ไม่ยอมทิ้งตัวนะแต่ก็กรรมการนี่ก็ใจเพชรเหลือเกินนะ ไม่ยอมจับครับสุดท้ายนี่ก็ทนไม่ไหวนะฮะ
โอ้
ต้อง นี่ครับโบกมือบายบายครับ
นี่ยกแรกนะครับ อืมเตะสายมาเลยนะครับทางด้าน เดอะกลัฟเองก็เตะขวาพับนอก
โอ้ย้
โอ
มาลูกนี้หวดขวาเจาะล่างทำได้สวยครับเอกชัย
แม่ในจังหวะที่เดอะกลัฟก็จะเตะขวาเหมือนกันนะครับ ถือว่าทำได้ดีครับเอกชัยโอ้ยการคอ้ไปเลยครับ
โอ ยก้านคอ
เตะ หนึ่งสองไปการคอนะครับโอ้โหนี่รางวัลพิเศษเลยนะครับรางวัลจากลุงเวทีด้วยนะครับรางวัลนี้ นี่นะครับโอ้โหนี่การคอเลยนะครับ
น่า นี่ได้จากโตโยต้าหนึ่งหมื่นบาทนะฮะแล้วก็ทางเวทีลุมพินีก็จะมีมอบให้เช่นกันครับ
ครับก็
เรียกว่าสองเด้งเลยนะพี่พอง
ใช่โอ้กรรมการไม่นับเลยนะครับ ขวามาทีแล้วเตะซ้ายเข้าไปนี่เข้าก้านคอเลยนะครับ
วงในต่อเลยชัดชัย มีศอกแจมโอ้โหเข่า เอาแล้วครับ
จะขย่มแล้วนะครับ
ไม่มีอื่นในกระชากแล้วมา ในของทางด้านขุนศึกน้อยชิงเตะซ้ายถึงตัวอีกแล้วครับ
เดินเข้ามาโดนแข้งแข้ง
ขุนศึกน้อยกดแขนไว้ข้างหนึ่ง
ยิ่งต่อย ตัวยิ่งโตครับชัชชัย
ขึ้นได้ขึ้นได้เอาขึ้นคอได้ตี
แม่แกขยันตีจริงๆชัชชัย
ขึ้นได้ก็ โอ้ยจังหวะหลุด ถอดหัวไปหน่อยฮะ ฟันไม่อยู่เหมือนกันนะขุนศึกน้อยได้ฮะซ้ายมาทีเดียวชัดชัยถึงตัวอีกล็อกล็อกล็อกตีซ้ายเข้าไป
ตี
กด
เอ้าแกยังไงขุนศึกน้อย
ในขณะที่ขุนศึกน้อยก็พยายามแก้ถึงตัวอีกแล้วครับ
ต้องเตะไว้ก่อน โอ้โห
ชกในเกมที่ตัวเองโอ้
ครับ
ดอกนี้นี่โกงรับเขาเลยครับ เกมมาเบียดมาชิงดำอย่างนี้นี่ฮะ
ยังเสี่ยงเล่นวงในครับขุนศึกน้อย
โอ้
ชุดใหญ่ตามมาแล้วครับ
โอ้
เข่าแล้วครับเพลงเข่าอันเร่าร้อนของชัดชัย
ชุดใหญ่ตามมาโอ้
แม่ อย่างที่บอกครับขยันจริงๆชัดชัย
หนักเลยครับ
อะไรจะเกิดขึ้น ดูสิครับท่านผู้ชมมอง
โอ้
โดนหนัก
หน้ามอง
แบบนี้
แล้วครับ
หน้า
คออ่อนนะ
ศอก
พอคออ่อนนี่โดนกดเสียบ
ตี
อาการหนัก
เลย
โอ้ยไม่เหลือ
แล้วครับ ยกสุดท้ายด้วยครับ
เออ กรรมการไม่
ห้าหมื่น สองแสนสองครับเงินรางวัล
โอ้โหนี่ฮะ เป็นพายุบุกแคมแล้วครับเพลงเข่า ตีไม่มียั้งนะครับดอกสุดท้ายเป็นเข่าขวาจิ้มเข้าชายโครงฮะ
โอ้ ต้องบอกว่าแก้เข่าไม่ได้จริงๆ
อีกมุมหนึ่งครับ นี่ฮะจึกเข้าไปเนี่ย
เนี่ย
ขวาดอก จึกดอกนี่ฮะ
ลูกไหนเรา
แต่ละดอกนี่มันแหลมแหลมหนักหนัก
ดูหน้าดิฮะ
เออบอกบุญไม่รับแล้วครับ แล้วก็ไม่ต้องนับแล้วครับนับสิบก็ไม่ลุกแล้วครับก็เป็น
ก็ดีเหมือนกันครับอาวุธหนักแรงครับมวยคู่นี้ยกครับอย่ากระพริบตา
คนหนึ่งดังทางอีสานนะครับ คนหนึ่งดังภาคใต้ครับเตะขวาสูงนะครับนี่แหละครับโอ้โหมีทุกลูกครับก้องฟ้ายิ่งชกยิ่งมั่นใจอำนวยเดชนี่แม่ท้าดวลชวนแรก
เปิดเกมชนเข้าไป
พอโดนเตะก้านคอปุ๊บนี่แกพยายามเอาคืนนะครับสุดท้ายนี่ปลายยกที่
สองสามครั้งหลังมานี่ก้องฟ้ายังไม่เคยชกเกินสามยกนะมิสเตอร์ป๋อง
อำนวยเดชเดินเข้าหาครับ มั่นใจแล้วครับคืออายุน้อยกว่าเจ็ดปีนี่ก็มั่นใจแล้วครับว่า ปลายปลายนี่น่าจะดีโอ้ยศอกซ้ายครับเต็ม
เอา สาม คู่ที่สองครับโอ้เตะขวาสูงเข้าเต็มหน้าแล้วครับ ทางด้านก้องฟ้าเอาโดนศอกกระแทกซ้ายเข้าไป โอ้โห แผ่ลงไป
ออกครับศอกซ้ายครับนี่ครับเจอเตะ ยอดหน้าไปก่อนครับหลังจากนั้นก็กระทุ้งเข่าครับทางด้านของก้องฟ้า เตะซ้ายไปจังหวะย่ามใจครับ
อ่า
ศอกซ้ายปักเข้าเต็มกระโดงคางครับหงายท้องตึงเลยครับ
อ่า โอ้เหมือนที่ผมพูดจริงครับก้องฟ้านี่ยังไม่เคยสามสี่ไฟหลังยังไม่ครบห้ายกเลยครับแต่ว่าวันนี้เขาเป็นฝ่ายแพ้น็อกไปครับ ไปแบบเทน
เดินเปิดเกมเหมือนเดิมครับเหมือนกับสองยกที่ผ่านมาครับ ส่วนดีเซลเล็กก็รอรอ ถอยแล้วโต้ครับ
ยกนี้ต้องได้เห็นอะไรดีๆจากดีเซลเล็กบ้างแล้วนะครับ อืม
ไปแล้วหนีแบบนี้นี่ไม่สวยครับแฟนมวยไม่ชอบครับ
อืมคือไม่ใช่ว่าจะมาโกรธตอนยกห้าแล้วเดินต่อยหมัดนะครับ
อ่าไม่ได้ครับ
ไม่ได้สิเพราะฉะนั้นนี่ต้องออกแล้วครับไม่ออกก็ไม่ได้แต้ม
อ่าแต่ว่าเป็นแผนของเขาหรือเปล่าหลอกให้ทะเลทองนี่ออกไปก่อนจะได้เหนื่อยก่อน เสร็จแล้ว
เอาก็เตะครับ แข้งนี้ของดีเซลเล็กได้ครับบูมใน
ดูฮะ ดูครับ เสียบซ้ายครับนี่ครับ กระแทกหมัดไว้สูงยาวกว่า เตะซ้ายมาครับไม่โดนครับเจอแข้งขวาของดีเซลเล็กฟันศอกขวาครับทะเลทองเตะซ้ายครับดีเซลเล็กแทงเข่าซ้ายครับ
อาศัยลูกแข็งแรงครับดีเซลเล็ก แต่ว่าสูงเหลือเกินครับ ดีเซลเล็ก นี่ครับแข้งซ้ายเอ้าโดนศอกครับ
มีแกว่งเล็กน้อยครับถีบซ้ายนำครับทะเลทองครับเอาฟันศอกขวาไม่โดนครับแต่ว่าเจอขวาของทะเลทองครับแม่แม่นกว่าซ้ายก็โดนนะ
โอ้โห อ้าวปากแดงเขียวหมากแล้วครับทางด้านโอ้โหลูกนี้หักพวงมาลัยกระชากคอสวยครับ ดึงมาแบบเหนือชั้นเลยแต่ว่าประมาทไม่ได้ครับโอ้โห
ศอกขวาครับเต็มกระโดงคางครับโอ้โหมึนครับทางด้านของทะเลทองครับมึนครับ มึนครับลุกไหวไม่ไหวครับพยายามลุกขึ้นมาแล้วไม่ไหวครับโอ้โหเนี่ยครับทีเด็ดของครับ
เอาคืนครับนี่แหละครับดอกนี้ปากแตกเลยครับ
นี่เนี่ยครับฟันขวาครับโอ้โหมันเต็มเต็มจริงๆนะครับไอ้เข่านี่ที่ตามนี่ไม่มีพิษสงอะไรแล้วครับคือหลับตั้งแต่ศอกครับโอ้โห หน้าสะบัดเป็นลำตัดแม่ประยูนครับเต็มกระโดงคางหงายท้องตึงอะ
แล้วมวยไม่ใช่มวยร้อยปอนด์แล้วครับเจ็ดสิบกิโลครับร้อยห้าสิบสี่ปอนด์นี่